สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการทดสอบ Smart LED Projector นะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ชื่อของมันก็คือ Blitz Tech P1 นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเรา ทดสอบนะครับการ setting ต่างๆให้ทราบแล้วนะครับ มาตอนนี้เนี่ยเรามาทดลองเล่นแอปต่างๆกันนะครับ แอปที่เราลงไว้นะครับ มันจะมีทั้งอยู่ใน Play Store นะครับ เลือกลงได้นะครับ ตามใจชอบเยอะแยะรวมถึง Aptoide ด้วย นะครับ ถ้ายังหาใน Play Store ไม่เจอ ลองมาดูใน Aptoide นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรามีให้นะครับ App Store ตัวนี้เช่นเดียวกัน คือหลายช่องทางให้เลือกโหลดรวมถึงนะครับ การดาวน์โหลดด้วยไฟล์ที่เป็น APK เช่นพวกที่ใครอยากจะลง IPTV โอเค เดี๋ยวเราลองมา เล่น YouTube ดูนะครับ ตัวเครื่องนะครับ built-in ลำโพงนะครับ เพียงแค่3 วัตต์ เท่านั้นนะครับ แต่เขาเองเนี่ยสามารถต่อช่อง Audio Out ออกได้นะครับ ด้วยแจ็ค 3.5 แพรลำโพงบลูทูธได้
There's no need to worry when you got your day ones all around.
เดี๋ยวขออนุญาตปิด ไฟนะครับ
We ain't in no hurry. We could rock forever long as we could rock together singing. We live to love and love to party. Party to love and love to live. Wherever we get a chance, we take advantage. Been shutting it down since we were kids. Let's get gone to the dawn, go all the way in, I in. On a night like this, parking lot to the spot, the Four Seasons. Just champagne, some Hennessy, ain't nothing better than this. So there's no need to worry when you got your day ones all around. We ain't in
ระยะวางเครื่องตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรครึ่ง
can rock forever long as we can rock together singing.
ภาพที่ ได้อยู่ประมาณ 85 นิ้ว ฉายบนจอเนื้อ UHD นะครับ เนื้อขาว
Yeah, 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 we're singing. Yeah, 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 yeah.
โอเค ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไปลองดูแอปอื่นกัน อีกแอปหนึ่งนะครับที่หลายคนถามว่า Netflix ลงดูได้ไหมนะครับ เราต้องมา register มันก่อน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต register ก่อนนะครับผม